สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ E Easy ครับ ก็เนื่องจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับเรามีชิ้นงานนะครับ ที่ตัดตามแบบกระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้ว กับผ้ากุ้นที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมานำสองอย่างนี้มาเย็บติดกันนะครับ วิธีการก็คือ เราจะเย็บผ้ากุ้นนะครับ โดยรอบ เราจะเย็บผ้ากุ้นโดยรอบของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็เย็บตามขอบนี่เลยนะโดยรอบเลยก็จะมีปลายผ้ากุ้นที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เย็บมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาถึงปลายผ้ากุ้นที่เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของผ้ากุ้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาเย็บต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ วิธีการเริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มต้นบริเวณตรงส่วนกลางนะครับ จะซ้ายจะขวาแล้วแต่ถนัดนะครับ ของกระเป๋าใบนี้นะครับ จะเริ่มเย็บนะครับนะมาดูครับผ้ากุ้นของเรานะครับ จริงๆแล้วนะปลายมันจะเฉียงนะครับนะปลายมันจะเฉียงนะก็ให้เลือกมาสักด้านใดด้านหนึ่งนะครับนะให้ตัดเป็นแนวตรงไปนะครับ เมื่อได้แนวตรงแล้วให้คว่ำผ้ากุ้นนะครับ ให้คว่ำด้านหน้านะนี่คือด้านหน้าของมันนะครับ ให้คว่ำลงไปนะครับกะให้บริเวณกึ่งกลางใกล้กึ่งกลางนะครับ ขอบผ้ากุ้นกับขอบกระเป๋าของเรานะครับ มันจะต้องเสมอกันนะครับ นี่ตามนี้นะเอ่อเวลาเย็บครับ เวลาเย็บขอบผ้ากุ้นเนี่ยเราจะไม่ได้เริ่มเย็บตรงกลางนี้นะครับนะเราจะต้องเว้นพื้นที่ไว้สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ชายผ้าอีกข้างหนึ่งมาทบตรงนี้แล้วเราจะได้เย็บต่อกันได้นะครับ ถ้าเราไปเย็บติดกันเลยเนี่ยนะเย็บตั้งแต่เริ่มต้นมานี่เลยนะครับ แล้วเวลาเรานำผ้าของอีกชิ้นหนึ่งมาต่อเนี่ยมันจะดึงขึ้นมาแล้วมาเย็บกันไม่ได้นะเพราะเราเย็บติดทับไปหมดแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นครับ เราจะเริ่มบริเวณใกล้ๆกับส่วนโค้งของมุมขอบตรงนี้นะครับ ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เราจะเริ่มกันตรงนี้นะผ้าชายปลายผ้าจุดเริ่มต้นเนี่ย เวลาเราเราดึงไปเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้ให้มันอยู่ตรงกลางซะทีเดียวนะครับนะอาจจะไม่ต้องอยู่ตรงกลางกระเป๋าซะทีเดียวนะครับ ให้เหลื่อมล้ำขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับ ให้คำนวณกะเอาว่าเออเมื่อเวลาเราต่อผ้าแล้วเนี่ยให้มันให้รอยต่อของผ้าเนี่ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ เวลาต่อเราจะไม่ได้ต่อที่ขอบจนชิดตรงนี้นะต้องขยับเข้ามานิดนึงเวลาต่อผ้ากันนะครับนะเหมือนเวลาเราต่อผ้ากุ้นนั่นแหละครับ ต้องเหลือขอบสักนิดนึงนะครับนะเพราะนั้นก็เอ่อไอ้รอยต่อตัวนี้ต้องอยู่ใกล้ๆกึ่งกลางอะนะครับ จะกลางไม่กลางก็แล้วแต่นะ เอาตามสะดวกแต่ว่าก็พยายามให้มันอยู่กึ่งกลางสักนิดนึง เมื่อเวลาเราพับกระเป๋าแล้วเนี่ยเราจะได้ซ่อนตัวรอยรอยเนี้ยให้มันให้มันอยู่ตรงตรงก้นกระเป๋าพอดีนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับเมื่อเราจัดระยะจัดอะไรได้แล้วนะครับเราก็ เอาใส่เข้าไปในจักรเลยนะครับเดินเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับ ขอบนะครับ แล้วก็เมื่อได้ระยะที่เราต้องการเราก็วางตีนผีลงนะครับ ฝีเข็มนะครับเราก็จะใช้จะปรับไปที่ประมาณสี่ก็พอนะครับปกตินะใช้ความห่างปกตินะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่าตีนผีของผมนะครับมันจะเหลื่อมล้น นะล้นออกมาจากขอบกระเป๋าเล็กน้อยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะซ่อน จุดเริ่มต้นไว้ให้อยู่ตรงขอบมากที่สุดนะครับนะจริงๆเมื่อเวลาเราเย็บไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะต้องดันให้หมุนเนี่ยนะครับให้ตัวขอบของตีนผีกับขอบกระเป๋าเนี่ยตรงกันพอดี นะแต่นี่ผมจะซ่อนจุดเริ่มต้นเดี๋ยวค่อยมาดูมันจะซ่อนยังไงนะครับ นะก็คือให้ขอบมันตกออกมาจากขอบกระเป๋าเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้การหมุนนะครับนะเพื่อปรับให้มันเข้าไป เสมอกัน นะอ่าเมื่อได้ระยะได้อะไรแล้วนะครับเราก็เริ่มดำเนิน การเดินฝีเข็มได้เลยได้ไม่มีปัญหาครับได้ตรงนี้โดนตีนผีกดทับกับผ้าอีกทีหนึ่งแน่นแน่นอนนะครับไม่ต้องไปใช้มือจับก็ได้นะครับอันนี้เราก็มาปรับ นะใช้สองมือนะครับช่วยอีกมือนึงก็คือดึงผ้ากุ้นไว้อีกมือนึงก็คือช่วยขยับ นะให้มันเดินตามไปนะครับก็ค่อยๆเดินไปตรงนี้มันเป็นส่วนโค้งนะครับเดี๋ยวผมจะเดินฝีเข็มแล้วจะหมุนให้ดูนะครับให้มันมาเสมอกันได้นะไปดูนะครับ อ่าเราก็เริ่มหมุนเห็นไหม เท่านี้ครับฝีเข็มของเราเอ้ยตัวตีนผีของเรากับขอบ กระเป๋าก็เสมอกันแล้วนะครับแล้วก็จะเสมอกันไปเรื่อยๆวิธีการเช็คนะครับว่าเราเย็บได้ตรงไม่ตรงเนี่ยนะครับขอบกุ้นมันจะตรงไม่ตรงเนี่ย หนึ่งครับขอบกุ้น นะตัวขอบของมันเนี่ยต้องอยู่กับขอบกระเป๋าพอดีเลย สองครับด้ายจะเดินตรงไม่ตรงให้ดูที่ขอบนี้ ขอบของตีนผีด้านนอกสุดนี้นะครับนะมันจะต้องอยู่กับขอบของกระเป๋าไปเรื่อยๆตลอดแนวนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับนะค่อยๆไปค่อยๆทำไปนะครับ อ่าดูนะครับก็ปรับดัดสักนิดนึงนะครับ อ่าอย่างนี้มันโค้งเยอะครับก็ไปช้าๆหน่อยนะครับ นะ อ่าดูครับค่อยๆดึงไปนะครับ มือค่อยดึงไปนะครับ อ่าเป็นส่วนโค้งก็ไปช้าๆไม่ต้องรีบครับนะ นะตรงคันเร่งตรงเท้าที่เราเหยียบเพื่อให้เข็มมันเดินเนี่ยนะครับก็ช้าๆนะครับไม่ต้องเหยียบมิดไม้นะครับเดี๋ยวจะแหกโค้งตรงนี้นะครับนะชะลอหน่อยครับค่อยไปครับเห็นไหมส่วนโค้งครับ นะ จริงๆเราไม่ต้องไปสนใจตัวขอบผ้ากุ้นมากก็ได้นะครับมันจะเข้าไปเยอะก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้มันเข้าไปเยอะจนเวลาเราเย็บแล้วมันมันหวุดหวิดเลยนะครับนะอย่าให้มันเป็นขนาดนั้นแล้วกันนะครับ นะให้ดูตรงตีนผีเอาไว้นะขอบตีนผีด้านนอกจะต้องคันจะต้องเท่ากับขอบของผ้าไปเรื่อยๆนะครับ มันถึงจะตรงนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่เป็นทางตรงเราก็เหยียบได้เลยครับ นะ ไม่ต้องกลัวแหกโค้งเลยนะครับทางตรงตรงนี้เป็นทางโค้งอยู่ก็ค่อยๆไปนะครับ เวลาเย็บความหน้าผ้าลงนะครับ อ่าเรื่อยๆครับค่อยๆเย็บไปนะครับอ่าดัดนิดนึงครับเห็นไหม ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับเราก็ใช้มือนะครับค่อยๆหมุนไป นะไม่ยากครับ หมุนแล้วก็ใช้การดึงจังหวะสักเล็กน้อยเวลาจะโค้งอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้การดึง ดึงตัวผ้าไว้นะครับให้มันฟรีมันก็จะหมุนอ่าคราวนี้ทางตรงนะครับเหยียบครับ มิดเลยครับ อ่านะครับไปเลยครับยาวเลย อ่าเหยียบยาวได้เลยครับตรงนี้ทางโค้งครับก็ค่อยๆครับแล้วแถมมาเจอช่วงรอยต่ออีกนะครับนะก็ระวังนิดนึงครับ ค่อยๆโค้งไปนะครับ ขยับไป เรื่อยๆครับอ่า ดูขอบให้ดีอ่าตัวนี้จับนิดนึงครับ ก็หมุนเข็มลงมาให้มันปักอยู่กับ อ่าตัวกระเป๋าของเราเลยนะครับตรงนี้เนี่ยตัวรอยต่อตรงนี้ชายผ้าเนี่ยมันย่นครับผมจะยกตีนผีขึ้นแล้วก็ ใช้อะไรเกลี่ยให้มันเรียบๆสักนิดนึงนะครับตรงรอยต่อเห็นไหม เกลี่ยเข้าไปครับนะมันก็ไม่เรียบแล้วเราก็จับกดไว้นะครับตีนผีลงครับตัวนี้ย่นครับดึงนิดนึง นะโอเคครับเรียบร้อยก็เย็บต่อครับ ผ่านมาแล้วสองโค้งนะครับเหลืออีกสองโค้งนะครับ นะค่อยๆไปครับ อ่านี่ครับค่อยๆดึงครับ อ่าไปเรื่อยๆ อ่า ค่อยๆจัดนะครับ ไปเรื่อยๆครับอืม อ่า ผ้ากุนนี่ไม่ต้องดึงให้ตึงจนมากเกินไปก็ได้นะครับค่อยๆไปครับ แล้วก็ดูว่าอย่าให้เกิดรอยย่นแล้วกันนะครับ อ่าก็จัดๆอย่าให้มีรอยย่นแล้วกัน อ่าโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วค่อยๆไปตรงโค้งนี้นะครับ อ่าค่อยๆไปครับเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนได้ครับ อ่า อ่าหมดแล้วครับ อ๋อครับเย็บเลยโค้งมาสักนิดนึงก็พอนะนิดเดียวครับอย่าเย็บต่อมาจนสุดนะครับเพราะมันจะมี ผ้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ตรงนี้นะครับอ้าววิธีการตรงนี้นะครับซ่อนปลายด้าย ของจุดสิ้นสุดครับวิธีการซ่อนครับให้กด reverse ครับ นะให้กด reverse บน นะครับให้กดปุ่ม reverse นะครับ มันก็จะเป็นการเดินฝีเข็มถอยหลังนะครับเพื่อเอาปลายด้ายไปซ่อนไว้ก็เย็บไปจนสุดเลยนะครับเดี๋ยวกดไปด้วยนะครับ นะแล้วก็เย็บไปด้วยดูนะครับ กดนะครับแล้วก็เดินมาด้วยครับนะ ฝีเข็มถอยหลังจบครับ เราก็เป็นการซ่อนเรียบร้อยนะครับก็ดึงออก แล้วก็ตัดได้ครับ ครับตัดได้ให้เรียบร้อยปึ๊บเรามาดูครับ อืมนี่ครับ ผมเดินมาแค่นี้แล้วผมก็ reverse ถอยหลังไปนะครับเห็นไหมผมก็ไปซ่อนปลายด้ายไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะไม่ว่าจะดึงยังไง นะครับมันก็ไม่มีทางหลุดลุ่ยเพราะ ตัวปลายบ้ายปลายด้ายอยู่นี่เรียบร้อยไม่ลุ่ยแน่นอนครับนะผมซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปมาดูจุดเริ่มต้นครับผมก็ซ่อนปลายด้ายไว้เรียบร้อย นี่ครับ มา เนี่ยจุดเริ่มต้นผมซ่อนปลายด้ายไว้ตรงนี้ครับเมื่อเวลาเรา ต่อผ้าสองชิ้นนี้นะครับเข้าเอาชายต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเย็บตามรอยนี้อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเย็บเราก็เย็บยาวมาตลอดเลยนะครับตลอดพอมาตลอดตรงนี้นะครับแนวการเย็บของมันก็จะนะก็จะอยู่ด้านนอกละอยู่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นะแนวการเย็บเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้แนวด้านใน นะเพราะนั้นมันก็จะเป็นการเก็บซ่อน จุดเริ่มต้นของปลายด้ายตรงนี้ไว้เรียบร้อยนะครับมันก็จะไม่หลุดลุ่ยเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ เมื่อได้ระยะเย็บเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาทาบครับ นะครับเราก็มาทาบเดี๋ยวสัก เราก็เอาปลายผ้ากุ้นสองอันนี้มาทาบกันนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ตัดผ้ากุ้นออก ทาบกันเสร็จนะครับ ตัดให้เป็นเส้นตรงนะให้ปลายทั้งผ้ากุ้นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมันขนานกันเนี่ยไหมขอบผ้ากุ้นของจุดเริ่มต้นอยู่นี่ผมจะตัดเข้ามาสักประมาณตรงนี้นะครับไม่ใช่ตัดพอดีเสมอกันนะครับเดี๋ยวมันจะต่อกันไม่ได้นะต้องเหลื่อมเข้ามานิดนึงครับ นะเดี๋ยวเราจะต่อกันก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ นะเดี๋ยว เอาละครับผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สองชิ้นนะครับตัดเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะนำมาเย็บต่อกันก็ให้เหลือ ปลายผ้าทั้งสองข้างยาวเหลื่อมกันไว้เล็กน้อยอย่างเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเย็บ นะ เย็บมันติดกันตรงนี้เดี๋ยวใช้จักรเหมือนกัน นะครับมาก่อนจะเย็บครับเราต้องสร้างแนวก่อนนะครับสร้างแนวโดยใช้สีขีดไว้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เอาละครับผมจะใช้สีสีไม้สีเขียวแล้วกันนะครับในการขีดมันก็จะได้กลืนกับตัวเนื้อผ้าด้านหน้านะครับ วิธีการก็คือจับขอบปลายผ้าทั้งสองอันเนี่ยนะครับมาทาบกันให้เสมอกันแบบนี้นะครับ เราก็พับครับดึงสักเล็กน้อยให้ตึงๆหน่อยนะครับ พับครับจะพับลงพับขึ้นได้ทั้งนั้นผมพับขึ้นถนัดพับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะนิ้วมาเกลี่ยๆดูนะครับว่าตรงไหนที่เป็นรอยต่อที่มันนูนขึ้นมาของมันนะครับเราก็จะใช้สีนะครับ ขีดไปตรงบริเวณนั้นเลยนะครับ หารอยต่อสักเล็กน้อยอาจเจอแล้วครับตรงนี้ บริเวณตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับ ขีดไปให้เป็นแนวเส้นตรง นะครับขีดไป โอเคครับได้แล้วครับเราก็จะเย็บตามแนวนี้นะครับวิธีการก็จะเย็บด้วยจักรนะ อ้าวรอยต่อตรงนี้เวลาเราเย็บนะครับ เวลาเราเย็บรอยต่อตรงนี้เนี่ยเราจะต้องพับงอตัวชิ้นงานของเรานะครับเพื่อที่จะ ให้เราเย็บ ตัวรอยต่อนี้ได้สะดวกมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเรางอหรือพับตัวชิ้นงานเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวด้ายบริเวณตรงนี้ที่เราเย็บตีหน้าผ้าไว้เนี่ยมันอาจจะหลุดลุ่ยได้นะครับเพราะเวลาเราพับมันจะเกิดการงอแล้วอาจจะเกิดการแยกชั้น ระหว่างวัสดุที่เราใช้ตรงนี้นะทำให้ตัวด้ายหลุดลุ่ยวิธีการแก้ปัญหาก็คือเราจะเดินฝีเข็ม ตรงบริเวณตรงนี้ นะครับเอาให้กะชิดขอบมากที่สุดเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวชิ้นงานของเราวัสดุของเราเนี่ยทั้ง สามสี่ ชิ้นที่ สามสี่ อย่างที่ประกอบกันเนี่ยมันแยกชิ้น วิธีการก็คืออ่าดูนะครับ ให้เราปรับตำแหน่งของเข็มนะครับ นะให้ไปด้านขอบ ขวานะครับ อ่านะครับปรับไปด้านขอบขวาสุดแล้วนะครับไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งกลางแล้วนะครับจากนั้นเราก็นำชิ้นงานของเรานะครับใส่เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเย็บ อย่าไปเย็บตัวผ้ากุ้นนะครับให้เย็บเฉพาะขอบนะครับ อ่าเอาตีนผีลงได้เลยครับ แนวการเดินเข็มของเราก็คือให้ตีนผีครับ เสมอกับขอบของกระเป๋าได้เลยนะครับก็เดินเข็มไปได้เลยนะครับ อ่า อย่าให้ไปโดนผ้ากุ้นแล้วกันนะครับเสร็จแล้วดึงออกครับตัดด้ายให้เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะได้แนวตัวนี้นะครับนี่ นะ แนวตัวนี้เมื่อเราเย็บขอบผ้ากุ้นเนี่ยมันไม่โผล่แน่นอนนะครับเพราะเราใช้แค่นิดเดียว นะชิดขอบมากที่สุดเลยนะครับเราไม่ได้ใช้ฝีเข็มกึ่งกลางนะครับฝีเข็มเราเบี่ยงมาทางขวา ส่วนถ้าฝีเข็มเราอยู่กึ่งกลางจะขยับเข้าไปในผ้าตรงนี้นะครับเพราะนั้นมันก็จะซ่อนอยู่แล้วมองไม่เห็นอยู่แล้วเมื่อเราเย็บขอบผ้ากุ้นทับลงไปตรงนี้นะครับ นะอ้าวจากนั้นเราก็ดำเนินการต่อผ้ากุ้นได้เลยครับ วิธีการก็ จับขอบมันนะครับ จัดแต่งขอบมันให้ เสมอกันนะครับ นะเอาละจากนั้นเราก็จะพับครับ นี่พับหน้ากระเป๋าเข้าหากันอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็กำไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าด้ายจะหลุดลุ่ยครับเพราะเนื่องจากเราเย็บไว้กันไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็จับ ขอบผ้าให้มัน เสมอกันเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าไปในจักรครับเพื่อเย็บได้เลยนะครับใส่เข้าไปเลยครับ ใช้ฝีเข็มปรับมาอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าปรับเข็มมาอยู่ตรงกลางให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดตีนผีลงนะครับแล้วก็เอาเข็ม หมุนเข็มลงมาเล็กน้อย นะหมุนเข็มลงไปให้มัน จิ้มลงไปในเนื้อผ้าเลยนะครับตัวลูกอีกฝั่งเลยนะครับจากนั้นก็เดินฝีเข็มได้ครับมือข้างหนึ่งก็ประคองไว้ให้มันตรงเส้นนะครับอีกมือข้างหนึ่งก็จับเชือกไว้ด้านนู้นนะครับ เดินฝีเข็มได้เลยใครจะ reverse ถอยหลังก็ได้นะครับนะจุดเริ่มต้นตรงนี้นะเอาให้ชัวร์ไปเลยนะครับ มาเดินหน้าครับ reverse แล้วให้ตรงเส้นครับขยับไปเรื่อยๆ เรียบร้อย อืมจากนั้นก็ดึงออกมาครับ ตัดด้ายซะให้เรียบร้อยอ่านี่ครับ เราก็จะได้ตรงช่วงรอยต่อเรียบร้อยแล้วเย็บได้ตรงแล้วนะครับ ดัดสักนิดนึง นะเอาละครับจากนั้นก็สังเกตว่ามันจะมีปลายด้ายที่เราตัดโผล่มานะครับก็แยกมันครับ แยกมันออกไปไว้คนละฝั่ง นะ ฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านหลังคนละเส้นกันเส้นใครเส้นมันนะครับจากนั้นก็ให้เราแยกตัวขอบผ้านี้ออกมา แบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงให้มันตรงขอบ นะจัดให้มันตรงขอบเลยนะครับจากนั้นก็เริ่มเย็บปิดเก็บทั้งหมดนะครับ โดยจักรอีกทีหนึ่งก็ไปเริ่มตรงจุดสิ้นสุดนั่นนะครับจุดรีเวิร์สนั่นแหละครับแล้วเย็บเข้ามานะครับไปเรื่อยๆก็เป็นการซ่อนด้ายอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซ่อนปลายด้ายของจุดเริ่มต้นที่จะเย็บในรอบนี้อีกทีหนึ่งนะครับไว้ด้านนอกนู้นนะครับ กดเข็มลงมาเล็กน้อยนะครับ นั้น ก็ดูดีว่าด้ายมันดีหรือเปล่านะครับมันเหยียบได้แน่นไหมตีนผีนะครับก็เริ่มดำเนินการเย็บเลยครับซ้ำรอยลงมาเลยครับ เย็บไปเรื่อยๆครับ จนสุดนะครับ ต่อไปเลยนะครับระมัดระวังตรงรอยช่วงต่อนี้นิดนึงนะครับถ้ามันยับย่นยังไงก็ยกตีนผีขึ้นแล้วก็เกลี่ย เข้าไปสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันเรียบนะตัวรอยต่อเนี่ยนะนะครับ เอาละครับเย็บมาเรื่อยๆครับ เราจะมาถึงจุดเริ่มต้นรอบแรกที่เราทำไว้แล้วนะครับ อ่านะครับว่า มัน เวลาเย็บแนวเนี่ยแนวตัวเย็บอันใหม่สุดท้ายนี้นะครับมันจะอยู่ก่อน นะครับผลักดันให้แนวเย็บเริ่มต้นของเราเนี่ยไปอยู่ด้านด้านข้างด้านหลังด้านในด้านนอกนะครับด้านนอกขอบนี้เพราะนั้นมันก็จะเป็นการซ่อนรอยได้เรียบร้อยนะครับ นะดูขอบเป็นหลักนะ นะดูขอบตัวนี้เป็นหลักนะครับเราก็จะหมุนนะครับจนกว่าแนวของรอยด้าย เก่าที่ทำไว้เริ่มต้นกับรอยด้ายใหม่ของรอบนี้มันจะประสานกันได้พอดีนะครับเราถึงจะ เราถึงจะเย็บทะลุเลยออกมาตรงนี้แหกโค้งออกมาเลยนะครับเพื่อเป็นการซ่อนได้ซ่อนได้จุดสิ้นสุดอันสุดท้ายนี้ไว้ด้านนอกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็หมุนโค้งตามนั้นไปเลย นะครับค่อยๆเย็บไปนะครับตรงนี้ส่วนโค้งนะครับนิดนึงนะครับอ่าได้แล้วครับประสานกันเรียบร้อยแล้วนะครับเย็บประสานกันแล้วก็สุดเลยนะครับเย็บแหกโค้งออกมาจนสุดเลยเดี๋ยวมาดูรอยด้ายครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ อ่านี่เป็นรอยด้ายนะครับรอยใหม่รอยสุดท้ายที่เราเย็บปิดจากการที่ต่อขอบผ้าจากการที่ต่อผ้าทั้งทั้งสองปลายเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วนะนะฮะนี่คือเป็นรอยใหม่นะครับที่เย็บมา โค้งนะครับเมื่อทับประสานกันดีตรงแนวโค้งเดียวแล้วครับเราแหกโค้งมานี่เลยครับ เย็บต่อมานี่เลยไม่ต้องโค้งตามไปนะครับเพราะเราเย็บไปแล้วตรงนี้เพื่อเป็นการซ่อนปลายด้ายตรงนี้ไว้นะครับ นะให้ดึงยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนครับไม่มีการลุ่ยของขอบด้ายแน่นอนเพราะมันอยู่ตรงนี้แล้วมาซ่อนไว้นี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเย็บเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ เนี่ยปลายด้ายมาถูกซ่อนไว้อยู่ด้านตรงนี้เมื่อเราดึงตรงขอบกุ้นนี้ก็ไม่มีทางที่จะไปโดนขอบตัวนี้อยู่แล้วไม่มีทางจะไปโดนด้ายตัวนี้ทำให้มันหลุดลุ่ยอีกแน่นอนนะครับนี่ ต่อไปเรามาดูจุด เรามาดูจุดเมื่อกี้ครับที่ผมเริ่มเย็บ รอบสุดท้ายนะเห็นไหม นี่คือจุดจุดเริ่มต้น เรามาซ่อนมันไว้ตรงนี้ครับจุดเริ่มต้นของการเย็บรอบสุดท้ายเมื่อกี้นะครับแล้วก็เดินตรงไปเนี่ยนะครับนะเรามาซ่อนไว้ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้เราจะขอบมุมเลย ทับทับรอยเดิมกับแนวที่เรา reverse เก็บปลายด้าย ของรอบอของรอบแรกเมื่อกี้ที่เย็บวนมาเรื่อยๆนะครับแล้วเรามาถึงตรงนี้แล้วเรา reverse กลับไปนะมาเก็บปลายด้ายไว้ตรงนี้แล้วก็ตัดด้ายนะครับ แล้วเราเอาจุด แล้วเรามาเริ่มต้นตรงนี้ นะครับทับจุด reverse พอดีเลยเพื่อจะเก็บตรงรอยต่อที่เราต่อไว้ตรงนี้ นะครับแล้วเราก็เดินตรงมานะ นะโอเคนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับ ในรอบต่อไปนะครับในครั้งหน้าครั้งต่อไปเราก็จะเย็บด้วยมือละนะครับจะเย็บขอบกุนด้วยมือกันละจักรจะหมดหน้าที่ไปแล้วนะครับ นะก็ สำหรับวันนี้ครับก็ ขอบคุณครับ